โอเคครับ สวีเดนสวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ
และจากนั้นก็เทใส่แก้ว
ตอนนี้ผมอยู่ในแมป
แต่งด้วยผัก อันนี้ก็พร้อมแล้วจ้า
พุธนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ
เอาแก้วลงมาแล้วตกแต่งด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่
ใครกด แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดี
จากนั้นก็รินสไปรท์
มา
สีเขียวทำให้ดูน่ากลัวและชั่วร้าย
วันนี้ทำอะไรดีอะ น้
สัตว์ประหลาดมาในครัว
องมาทำอะไร
ไงติ๊ก
เนี่ย น้องคนเนี้ย
นี่แก้วของฉันนะ
มาทำอะไร
บีบใส่เครื่องดื่ม
น้อง
และเพิ่มเยลลี่ลูกตา อีกหลอด เท่านี้ก็กินได้แล้ว
สนใจเล่น เกม
โอ้โห
พี่ไหม
น่าสนใจมากเลย มาเริ่มจากแก้วนี้ของเวนส์เดย์ อร่อยมาก
อารันต้องหัด ภาพวาด
ๆ และลูกตาหนูก็ไม่กลัวด้วย
พี่ไหม
หนูชอบกินเยลลี่นะ
แล้ว
โอ้
ถ้าไทยอีโมจิดู
ผักงั้นเหรอ ไม่ หนูไม่ลองหรอก
ถ้า
หนูจะลองแค่น้ำ
ทาย
อ๋อไม่ มันยาก หนูไม่ชอบเลย
อี
หนูไม่ชอบกินผักอะ
โม
โอ้ อะไรดีเนี่ย
จิ
อร่อยจัง
จะได้
แก้วก็กินได้ด้วย เจ๋งมีเด็กชนะแล้ว เย้ขอบคุณนะ ในครั้งนี้ หนูขอให้ทุกคนทำ โดนัท ได้เลย แน่นอน ได้ทุกอย่างเพื่อร้านละ ก่อนอื่นก็เทแป้งใส่เครื่องทำวาฟเฟิล และรอให้มันสุกสักครู่
เฮ้ยน้องคนนี้เขาแจกผลไหมเนี่ย
เอาละ ฉันคิดว่า
น้องคนนี้เขาแจกผล
โดนัทที่สดใสที่สุดต้องมีสีมากมายแบบนี้ เพราะงั้นแป้งของฉันก็เลยมีหลายสี เยี่ยมเลยเท่านี้ก็ไปทาได้แล้ว
เขาแจกผล อ้าว
เก่งมากจ้า
ลองด้วยสิ
สดใสกระจาย
ใครอยากให้ผมไลฟ์สดเนี่ยก็ เน้นมาบอกได้นะ ผมไลฟ์สด ทุกวันอยู่แล้ว ผมตีมทุกวันอยู่แล้ว ผมตีม อยู่แล้วครับ ผมตีนอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นมาบอกได้ ผมก็เล่นนะครับ Free Fire ใครอยากให้ผมเล่นก็เม้นมาด้วย ถ้าใครอยากให้ผมเล่น เล่นเกมเป็นอยู่แล้วทุกเกม
อย่าทำให้คุณย่ากลัวสิ
กดไลค์ กดไลค์ถ้าจะให้ผม reset ตัว ผลบาร์ตี้ กดไลค์นะ แล้วใครอยากให้ผมแจกผลถาวรก็ ต้อง กดติดตามแล้วผมจะสุ่มแจก คนที่กดติดตาม แล้วก็ กดไลค์กดติดตามแล้วก็เมนชื่อในเกมมา โอเคนะทุกคน แต่อันนี้1ไลค์ แค่กดไลค์ผมจะรีเซ็ตผลมาที่ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นต์มาด้วยนะ งั้นวันนี้จบแค่นี้ก่อน